ตอบรับที่ดี เรียกว่าอ้นเล็กเออหน้าตาเป็นไงอ้นเล็ก ไปที่ฟาร์มหมอคมแข็งกสิกรอยู่ที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเขาบอกมีการเลี้ยงเจ้าอ้นเล็กนะฮะแล้วก็มีการขายในเชิงอนุรักษ์และเชิงการค้าด้วยนะครับเจ้าของฟาร์มบอกว่าใช้เวลาว่างเริ่มเลี้ยงมาเป็นเวลาเกือบห้าปีโดยทดลองเลี้ยงก่อนปรากฏเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยาก
เออ มันตัวมันคล้ายๆหนูนะตัวเออ
เออหน้าตามันก็ดูน่าเอ็นดูน่ารักดีนี่
หนู
เหมือนหนูผสมหมูยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะ
นะฮะ ครับ
เออ
คือเลี้ยงในกรงลอยหรือว่าในวงบ่อนะครับโดยการเลี้ยงในวงบ่อต้องระวังไม่ให้สัตว์มีพิษเข้ามากัดต่อยไม่ว่าจะเป็นพวกมดตะขาบแมงป่องอะไรพวกนี้จะแพ้นะฮะ แล้วก็ให้อาหารหลักๆก็คืออ้อยข้าวโพดแล้วก็ลำไผ่ชนิดต่างๆเขาบอกปัจจุบันเนี่ยตลาดให้การตอบรับดีมากจากทั่วประเทศโดยปริมาณของอ้นเล็กในขณะนี้ยังมีการเลี้ยงน้อยอยู่ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไร่ให้มีการเลี้ยง พร้อมกับมีการศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับเขาบอกจะไปดูงานก็ไปได้นะครับที่ฟาร์มของเขาเนี่ยฟาร์มหมอคมเนี่ยที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
อืม
นี่นะครับ
เลี้ยงเลี้ยงเอาไว้ทำไมเนี่ยเลี้ยงเอาไว้อะไรไงดูเล่นบริโภคหรือยังไง
เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเอาไปกินด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ โอ้กินด้วยเหรอฮะ
เออ
กินเป็นเขาเชื่อเป็นยาบำรุงกำลังอะค่ะ
โอ้
เขาเชื่ออย่างนั้นนะนะ
อ้นในภาษาเหนือมักจะถูกเรียกว่าตุ่นซึ่งเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีลักษณะและพฤติกรรมคล้ายคลึงกันแต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่คนละอันดับกัน
เนี่ย อ่า
ส่วนใหญ่อ้นจะถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงและสามารถนำไปบริโภคโอ้ยแต่กินไม่ลงอ่ะ
โอ้
โอ้
เอออุ้มเนี่ย
เห็นหน้ามันแล้วกินไม่ลง
อุ้มเหมือนลูกขนาดนี้ยังไปกินลงเหรอฮะ
เออ นี่นะครับ
โอ้นี่อุ้มเหมือนลูกเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อืม
โอ้
พี่แป๊บบางคนเขาก็เลี้ยงหมูเป็นลูกเขาก็กินหมูนะ
เออเนาะ
เออใช่
อ่า
ไปดูที่อุทัยธานีท่านผู้ชมรู้จักต้นแล้วนะรู้จักอ้นไหม อ้นน่ะ
อ้น
หน้าตาของอ้นไม่ใช่ต้นแล้วนะ
คุณอ้น
อ้นไม่ใช่คุณอ้นเออชื่อคล้ายๆกัน
<chuckles> เป็นเป็นน้องใช่ไหม
เป็นน้อง
อ๋อ
น้องก็คือตัวคล้ายๆกับแมวคล้ายๆกับตุ่น
เออ ครับ
ตัวอ้น
เขาชื่อว่าอ้นเนี่ยนะฮะเลี้ยงอ้นที่อุทัยสร้างรายได้มหาศาลนะฮะ
ครับ
ดูหน้าอ้นก่อนอวบอวบ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
คุณอ้น
ไม่ใช่คุณไอตัวที่อุ้มอยู่เนี่ยฉัน
น้องอ้นตัวอ้นเหรอคะ
น้อง น้องชื่อโอเออน้องเป็นตัวอ้น
ตัวอ้น
คุณทำไมมันตัวอ้วนอย่างเงี้ยคุณ
ตัวอ้นสุดอ้วน
โอ้ดูดูดูใส่ตะกร้า <chuckles> น้องอ้น
อันนี้พูดถึงใครคนหรือตะกร้านี้ ใช่ฮะ
เออ
เลี้ยงเป็นกอบแล้วเลี้ยงสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำน้ำหนักตัวเฉลี่ยแบบขายได้นะห้าถึงเจ็ด
ครับ
เจ็ดกิโลเลยเหรอใช่
โอ้โหตัวเดียวนะ
ตัวเดียว
โอ้
แล้วมันซีกับสัตว์ทุกประเภทหมาแมวเนี่ยมันเล่นได้หมดเลยแล้วมันเป็นจอมไต่ฟันของมันเนี่ยอย่างกระจอบ
อ๋อเขาเป็นฟันแทะใช่ไหม
เหมือนหนูใช่ไหม
ฟันแทะเออฟันแทะฟันแทะ
เออเป็นฟันแทะ
หนูกระรอก
อ่าแล้วเลี้ยงเพื่อทำอะไรเดี๋ยวค่อยๆฟังนะฮะนี่คือการเลี้ยงเพื่อขายและขายเอาไปทำอะไรนะฮะมีหลายแบบเมื่อก่อนนี้ เขากินกัน
ครับ
อ่ะกินกินอ้นเหรอฮะใช่ถ้าเป็น
กินแบบหนูนาเหรอคุณ
กินแบบหนูนากินแบบหนูนาจะย่างก็ได้จะผัดเผ็ดหรือทำอ่อม
เออ แล้วทำไมเขาเขาเชื่อง
อ้น
อ่อม
นะ เนี่ยเอาออกมายืนแบบนี้ยังไม่วิ่งหนีเลย
เชื่อง ไม่ไปไหนเลย
อ่อมอ้น
ไม่ไม่ใช่ไปไหนเลยคุณสถาปัตย์ต้องใช้คำว่ากูไหม
ไปไม่ได้
ลงไม่ได้
<chuckles> อ๋อเหรอ เขากลัวใช่ไหม
ถ้าลงได้ไปนานแล้ว
เออผมเคย
ค่ะ
นะฮะ
ดูคลิปเขาบอกว่าเอาไป เอาไปย่างเหมือนหนูนาเนี่ย แล้วก็เพื่อให้เอาขนเขาออกใช่ไหม
อ่า
ให้เหลือ ให้เหลือหนังเนียนๆเลยนะ แล้วก็เอาไปผัดเผ็ด
ใช่
จริงเหรอ
ผัดเผ็ดก็ได้ย่างกินแบบย่างก็ได้
เออ แกงอ่อม
เหรอ
แกงอ่อมอย่างที่บอกอ่ะก็ได้
เออ
แต่เขาดูเนื้อเยอะเนอะ
เหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ร้านที่ว่านี้เลี้ยงเพื่อขายเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้เอาไปกินนะใจเย็นท่านผู้ชมอย่าเพิ่งดราม่ากัน
อ๋อ
อ๋อเออ
<laughs>
มาเดี๋ยวเช้านี้เอาเลยนะจะกินซะทุกอย่างเลยนะสุภโชค
เออเออเออ อุ๊ยนี่อาบน้ำให้ด้วย
อาบน้ำเหมือนหมาอาบน้ำเหมือนแมวเฮ้ยพี่อย่าอย่าดันเดี๋ยวตก
อ๋อ คือเลี้ยงแบบเป็นตัวหนูยักษ์เงี้ยเหรอ
มันหนูยักษ์
แสดงว่าเลี้ยงให้เขาเชื่องมือคนได้
เจ้าของเนี่ยจะเชื่องมากแต่ถ้าหากเป็นคนที่ยังไม่คุ้นมือกันเนี่ยมันอาจจะมาแทะมือเราก็ได้
ครับ ระวังฟันเขาด้วยฟันเขาเหมือนจอบจริง
อ่าเนี่ยแต่ถ้าซีกันแล้วเนี่ยเหมือนแมวเหมือนหมา
เออเขานึก เขาอาจจะนึกว่านิ้วเราเป็นหัวแครอท
ๆเออ
ใช่ฮะมันจะกัดแล้วมือขาดแล้วเหมือนกันนะ
เอานี่ผมแนะนำคุณรังสีมา
ทำไม
คุณเนี่ยชอบแต่งตัวสวยๆคุณไปซื้อตัวอ้นมาแล้วคุณก็แต่งตัวเขาเป็นเพื่อนคุณ
ทำไม
เอาเป็นคอลเลกชันเดียวกันแล้วถ่ายรูป รับรองคนแชร์ต่อเยอะเลย
เหรอ
เออ เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครจับตัวอ้นมาแต่งตัวนะ
แล้วก็อุ้มแบบเหมือนเป็นน้องหมาไปไหน
ติดกิ๊บ
เออเฮ้ยเข้า
ติด
มาไหนอย่าง
ท่าดีนะ
โบแล้วก็ใส่สูททักซิโด้หน่อย
เงี้ยเหรอ
แล้วก็อุ้มอ้น
โอ้โห
ใช่
อ้วนอ้วนเอาอ้วนที่สุดคัดมาเลย
นอนกับอ้น
<chuckles>
เลี้ยงอ้นนอนกับอ้นอยู่
เออ
<laughs>
กินกับอ้น
เพราะดูหน้าตา
ไม่ต้องมาอยู่กับต้น
หน้าตาเขาน่ารักจริง
เออ
ตัวเขาเนี่ยเห็นไหมโอ้พอจับขึ้นมาแบบนี้
โอ้โห อุ้ยมีเหนียงด้วยอ่ะ
หงายท้องให้เกาพุงหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ฉันไม่ใช่แมวนะแก
อุ๊ย
แล้วตาเขา
ไอไขมันพอกคอหนามาก
เออ ตาเขาเล็กนิดเดียวอ่ะ
อ่า
หน้าเนี่ย ช่วงเนี้ยหน้าหนาวคุณผู้ชม เอาเลี้ยงไว้สักคู่หนึ่ง เอาไว้กอดอุ่น
เขาร้องไหมร้องไหมเห่าไหม
ๆไม่นะ
ไม่เห่า ไม่ใช่หมา
<chuckles>
<laughs>
น่ารักน่ารักและราคาขายนะฮะถ้าเป็นไซส์แบบเขาเป็น
เออ
S M L
อ๋อ โอ้ จัดแบบนี้เลย
อ่ะเป็นแบบนี้เลยถ้าเป็น
<chuckles>
S เนี่ยเขาก็ขายคู่ละ สามพัน บาท S นี่คือ สี่ ขีดอายุประมาณสักสามเดือนถ้า M เนี่ยหกขีดสี่เดือนคู่ละ
เออ
ห้าพันแต่ถ้าเป็นให้ญ่หน่อยเนี่ยหกขีดขึ้นไปหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยพอพันแม่พัน
โอ ค่ะ
อืม
เป็นหมื่นนะฮะ
ครับ
คู่ละเป็นหมื่นแล้วเนี่ยเจ้าของฟาร์มเขาบอกเลยว่าเลี้ยงเอาไว้เอาไว้ดูเล่นนะ
ค่าตัวแพงนะ
ขายเป็นสัตว์
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เอาไปกินกันนะกินกันลงเหรอสงสารน้องหรือเปล่า
เลี้ยง เออ
แพงด้วย
เอออะไรนะฮะ
แพง
โอ้โอ้ใช
เอาแพงแพง่
ด้วยอ่ะเออ
นะครับ เออแปลกดีแปลกดีแล้วก็ไม่ค่อยเห็นอ่ะไอตัวอ้นเคยได้ยินมานานแล้วพี่อ้นพี่อ้น
เออแปลก
อ๋อมันเป็นที่มาของชื่อสัตว์เจ้าพวกนี้เห
<chuckles>
อ๋
รอใช่
เออ
อน้องอ้นตัวอ้วนนี่เองนะคะ
ฮะ